ร้านอาหารร้านลับราคาเริ่มต้นแค่ ห้าสิบ บาท ในซอยลับ ซอยแคบหน่อยแต่หลายคนบอกอร่อยมาก
โหเธอร้านเธอแม่งหาโคตรยากเลย
แต่อัลเฟรโดนีโอพิซซ่าหาโคตรง่าย
โห คนโคตรเยอะเลย รอนานแน่
แต่อัลเฟรโดนีโอพิซซ่า อบโคตรไว
เธอ ไม่เห็นอร่อยเลย
แต่อัลเฟรโดนีโอพิซซ่าโคตรอร่อย ดูโฆษณานี้ยังไม่ทันเสร็จ แต่อัลเฟรโดนีโอพิซซ่า เสร็จแล้ว อัลเฟรโดนีโอพิซซ่า เด็ดทุกหน้า ชีสยืดทุกคำ อร่อย หากินง่าย เลือกสรรได้ตามที่อยากกิน อัลเฟรโดนีโอพิซซ่า อร่อยง่ายๆ ไม่ต้องไปไกลถึงร้านลับ